สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Xpeng G สาม แล้วก็เอ่อผมเคยให้ดูแล้วนะอ่า คันสีแดงอะนะมันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้นะ มันไม่มีกล้องข้างบนเนี่ย อ่าแล้วก็มันมันขาด อะไรสเปคอะไรนิดหน่อย เพราะว่าอ่าคันสีแดงนั้นมันเป็น top spec นะ อันนี้มันเป็น base trim แต่ว่าที่จริงมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ มันมันก็ยังมีแบตเตอรี่ใหญ่ มันก็ยังมีเอ่อสมมุติว่า เนี่ย เปิดข้างหลังได้ เฮ้ย เดี๋ยว สองครั้ง เนี่ยมันมีมันมีทุกอย่างนอกจาก อ่ามันไม่มีกล้องข้างบน แล้วก็เอ่อ เบาะ อันนี้นะ มันเป็น ventilated seat แต่ว่ามันไม่มี seat ventilation ขาดอย่างนั้น แล้วก็ข้างบนเนี่ยนะ trim ข้างบนเนี่ยนะ เอ่อมันเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยอีกคันหนึ่งนะมันเป็นเอ่อ Alcantara นอกจากนั้น คันนี้กับคันสีแดงมัน มันเหมือนกันเปียบเลยนะ ใช่ ที่ก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเปียบเลย แต่ว่าเอ่อ Xpeng เนี่ยนะเขาให้ผมทดลองคันนี้เพราะว่าเอ่อทุกวันนี้อ่ะ Xpeng เขาให้ลูกค้าที่สนใจซื้อรถเอ่อเขาให้ลูกค้าทดลองขับรถคันนี้อ่ะแล้วก็เขาต้องการให้ ลูกค้า เอ่อยังไงดีอ่ะเอิ่ม ทดลองว่ารถมันเป็นยังไงกดปุ่มในจอ ใช่แล้วที่ผ่านมาตอนแรกนะ จอมันเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะเอ่อ จออันนี้มันก็ยังเป็นภาษาจีนนะเนี่ยใช่ แต่ว่าเขาเพิ่งจะเปลี่ยนจอใหญ่อันนี้อ่ะ เอ่อเขาเปลี่ยนจอเลยนะ ตอนนี้ ฮาร์ดแวร์ อันนี้มันเร็วขึ้นตั้งเยอะเลย แล้วก็เขาก็ได้ใส่ซอฟต์แวร์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ เอ่อเขาก็เริ่มเปลี่ยนซอฟต์แวร์ให้มันดีขึ้นเอ่อเขาเปลี่ยนขยับอะไรของเอ่อทำให้มันทำให้มันดีขึ้นนั่นนะแล้วตอนนี้นะถ้าเรา พยายามกดนะ เอ่อตอนเรา scroll ขึ้นมานะมันมันมันเร็วเลยนะ smooth เลยอ่ะ เอ่อเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าอันเก่าเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้อ่ะเรากดอะไรมันก็มาทันทีเลย มันมันเร็วดีนะ smooth ดีเนี่ย แล้วก็ถ้าเรา โอเค เปลี่ยนโหมดมันก็มีเสียงอะไรเนี่ย เหมือนเหมือนเดิมนะแต่ว่าเอ่อผมตอนผมทดลองแผนที่นั่นเนี่ย ที่นอร์เวย์นั้นมันจะมีแผนที่ที่ชื่อ Here แล้วก็ถ้าเราเอ่อสมมติว่าเราลองปิด แล้วเปลี่ยนเป็นแผนที่นั่นเนี่ย พยายามจะลอง scroll เข้าไปนะ อย่างเงี้ย มัน smooth ดีนะเนี่ย แล้วก็ที่มันส่วนใหญ่ถ้ามันจะช้า มันจะช้าถ้าเราเปิด satellite view แต่ จอนี้อ่ะเร็วมากเลยเนี่ย เนี่ยเราเรา scroll เราซูมอะไรนะ เร็วมากเลย ใช่ ผมเคยลองหลายคันแล้วคันอื่นมันจะกระตุกกระตุกนิดหน่อย คันนี้นี่ smooth มากเลยเนี่ย ก็แปลว่า เอ่อฮาร์ดแวร์อันนี้อ่ะมันน่าจะดีกว่าใช่ แล้วก็ที่จริงมันมีมันมีฟีเจอร์อื่นนะที่ผมไม่เคยไม่ได้โชว์คราวที่แล้วเนี่ยอ่า สมมติว่า สมมติว่าเราขับนะ อันนี้นี่มันไม่ใช่เป็นฟีเจอร์กับคันใหม่นะ ผมลืมโอ้ย <laughs> ผมลืมให้ดูคราวที่แล้วตอนขับเอ่อ test นะว่า ตอนเราจะจอดรถนะ สมมติว่า สมมติว่าเรา ขับ ขับไปไหนดีนะ สมมติว่าเราขับไปนี่นะมั้ยโอเคโอเคเราเราขับไปทางนี้หน่อยเนาะ แล้วก็ เอ่อคราวที่แล้วผมก็ให้ดูว่ารถคันนี้มันจอดได้จอดเร็วเลยนะ จอดมั่นใจนะนะ โอเค ถ้าเราจะเราจะจอดที่นี่นะเราก็กด โหมดให้มันเริ่มหาที่จอดนะโอเค แล้วตอนนี้มันก็จะใช้กล้อง มันก็จะ เสาะหาที่จอด โอเค มันเจอ มันเจอที่จอดแล้วนะ หลายที่เลย โอเค สมมติว่า เราจะจะจอด ที่นี่ อันนี้นะ โอเค เราไม่ต้องอยู่ในรถก็ได้ เรากด park แล้วก็ ออกจากรถ เนี่ย ปิดประตู แล้วก็เรากด อันนี้ค้างไว้ก่อน รอ โอเค มัน confirm แล้วก็กด สองครั้ง confirm ว่ามันจะจอด ทีนี้มันจะถอยโอ้มันมันไปเร็ว ไปเร็วเนี่ย เนี่ยมันคิดว่ามันจะจอด มันจะจอดที่นี่มั้งหรือว่าที่ไหนเนี่ย มันมาแล้ว <laughs> โอ้ หรือว่าเราไปไกลไป เออเราอาจจะไปไกลจากรถมั้งมันก็ไม่ไม่ยอม ใช่ ถ้าเราวิ่งหนีจากรถมันก็ <laughs> อาจจะ sense มันก็ sense ว่า มันก็รู้สึกว่าเราไม่อยู่แล้ว มันจะจอดนี่ โอเค ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเลือกที่ที่จอดที่ไหน <laughs> เนี่ยเทสลานะยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าไม่รู้ทำไมอ่ะ แต่ว่าผมจะแค่จะให้ดูว่า ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ของ XPeng อ่ะ มันสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ ทุกวันวันนี้ณวันนี้มันก็ยังทำได้แล้วนะเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย แต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับกฎหมายของยุโรปว่าเขาจะให้เรายอมทำอย่างนี้ไหมไม่รู้ว่าที่เราทำนี่มันผิดกฎหมายไหม <laughs> แต่ว่าเนี่ยโลดมากเลยนะ ใช่ <laughs> เออโอเค เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่ามีอะไรอีกที่ผมลืมลืมให้ดูอ่ะเออ คิดว่าไม่ใช่นะ ก็ จออะไรกระจกอะไรก็เหมือนเดิมหมดเลยเนี่ย ใช่ แต่ว่าโอเค เราก็ยังไม่รู้นะว่าเมืองไทย จะได้ไหม น่าจะได้นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้จีนนะใช่ไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องถาม XPeng นะ เพราะว่าผมผมมี connection กับ XPeng น่าจะถามเขาหน่อยว่า เอ่อ XPeng เนี่ยจะเข้าเมืองไทยไหมอ่าคุณสนใจไหมอ่ะ เอ่อคุณอยากจะซื้อไว้ถ้ามีที่เมืองไทยสมมุติว่าราคา ถ้ามันมาจากจีนนี่มันก็ไม่น่าจะแพงนะ สมมุติว่าราคาหนึ่งล้านห้าสองล้านหนึ่งจุดห้าล้านถึงสองล้านน่ะ น่าสนใจไหมถ้าผมที่จริงถ้าถ้าอันนี้มันมีที่ ที่เมืองไทยนะ ผมอาจจะซื้อ จี สาม แทนที่จะซื้อ เอ็ม จี นะ เพราะว่า ผมว่ามันมันมันดูดีกว่า เอ็ม จี ใช่ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นั้นนะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ